ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองต้องรายงานตัวที่จุดคัดกรองและกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน ผู้จัดการเขตโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ย้ำชัดการ์ดไม่ตก เสนอทางเลือกสร้างรายได้ฟื้นฟูหลังโควิด สิบเก้า จากการปลูกไผ่ เกษตรจังหวัดพบปะสมาชิก สมาชิกกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีมติให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดระยอง ต้องรายงานตัวที่จุดคัดกรองและกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วัน ที่ห้องประชุมพรหมราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งที่ประชุมมีมติทบทวนมาตรการโต้ตอบสถานการณ์ฉุกเฉิน การเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางกลับจากจังหวัดระยองจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานที่จุดคัดกรองท่าอากาศยานอุบลราชธานี สถานีขนส่งและสถานีรถไฟ และกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วันทุกราย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รวมทั้งเตรียมความพร้อมสำหรับดำเนินการโรงพยาบาลสนามให้สามารถดำเนินการได้อย่างทันที หากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้รับทราบข้อมูลการเตรียมพร้อมรองรับการผ่อนผันเป็นจุดผ่านแดนเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการนำเข้าส่งออกสินค้า หรือการเปิดด่านและจุดผ่อนปรนทางการค้าโดยพิจารณาใน ห้า มิติคือ ด้านเหตุผลและความจำเป็นประโยชน์ที่จะได้รับ ความพร้อมของบุคลากรและระบบงาน มาตรการป้องกันโรคและความเห็นพ้องต้องกันกับประเทศเพื่อนบ้าน และเห็นชอบคำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องมาตรการควบคุมโรคและปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการกำหนดมาตรการผ่อนคลายเพิ่มเติม ตามข้อกำหนดฉบับที่ สิบสอง ออกตามความมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคล สิบเอ็ด จำพวกที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้ และมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร และเห็นชอบในการขอซ่อมแซมห้องพัก ในศูนย์พักสังเกตอาการผู้ป่วยบ้านยางน้อย อำเภอเขื่องใน เพื่อรองรับเตรียมความพร้อมยกระดับศูนย์พักสังเกตอาการผู้ป่วยบ้านยางน้อย Local State Quarantine เพื่อรองรับการอนุมัติให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ทางด้านผู้จัดการเขตโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ยืนยันโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีการ์ดไม่ตกยังคงมีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดพร้อมระบุนะคะว่าหลังเปิดมาให้บริการอีกครั้งยังได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
การตลาด
นายทรงธรรมรัตนบำรุงผู้จัดการเขตโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กล่าวว่านับตั้งแต่ที่โรงภาพยนตร์เปิดให้บริการหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางโรงภาพยนตร์ได้มีการงดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นถือว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีส่วนหนึ่งอาจเนื่องมาจากมาตรการต่างๆของทางโรงภาพยนตร์ที่มีการเข้มงวดทางด้านการรักษาความสะอาดและการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้มีลูกค้ามีความเชื่อมั่นในเรื่องของความใส่ใจด้านสุขภาพและเข้ามาชมภาพยนตร์อย่างต่อเนื่องส่วนกลุ่มลูกค้าที่มาชมภาพยนตร์ส่วนใหญ่ขณะนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นซึ่งจะมาชมภาพยนตร์ในช่วงเย็นหลังเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาผู้จัดการเขตโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ยืนยันว่าทางโรงภาพยนตร์ใส่ใจและดูแลด้านสุขภาพของลูกค้าอย่างเต็มที่ทั้งเรื่องการดูแลทำความสะอาดภายในโรงภาพยนตร์การฆ่าเชื้อตลอดจนมีการคัดกรองในเบื้องต้นทั้งพนักงานและลูกค้าที่เข้ามาชมภาพยนตร์ทั้งนี้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทางโรงภาพยนตร์ปลอดภัยอย่างแน่นอน
ก็หลังจากที่เราปิดไปนานนะครับโรงภาพยนตร์เราปิดประมาณสองเดือนกว่านะครับหลังจากที่เปิดมานะครับการต้อนรับจากลูกค้าถือว่า ให้การตอบรับ เกินคาดที่เราคาดหวังไว้ว่าเมื่อเราเปิดเนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเข้าโรงภาพยนตร์แต่ด้วยมาตรการต่างๆที่ทางโรงภาพยนตร์แสดงให้ถึงให้ให้เข้าถึงลูกค้าว่าเราเนี่ยป้องกันนะครับการ์ดไม่ตกนะครับแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันทุกอย่างนะครับการฆ่าเชื้อเอ่ยการสแกนคนเข้าดูหนังเอ่ยการเว้นที่นั่งระหว่างแถวนะครับ จะเป็นแถวเว้นแถวนะครับสลับฟันปลานะครับให้ลูกค้ามาแล้วก็มี partition ในการกั้นแถวให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเป็นการส่วนตัวนะครับสองเว้นสองเว้นสองไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย ก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ทางเราเนี่ยให้การใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพของลูกค้าทำให้เราเนี่ย ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเกินเกินคาดเลยครับ ส่วนใหญ่ยังตอนนี้ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะครับซึ่งเด็กพวกนี้เขาก็คงมั่นใจเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะครับก็คือเข้ามาเนี่ยเป็นพวกหนุ่มสาวที่ยังมีวัยรุ่นที่เป็นยังแข็งแรงอยู่นะครับก็มั่นใจแล้วก็หนึ่งคือความมั่นใจทางโรงภาพยนตร์ด้วยครับก็เลยจะเป็นพวกหนุ่มสาวเด็กนักเรียนวัยรุ่นนักศึกษามากกว่าครับ ครับตอนนี้มาตรการทางโรงภาพยนตร์ของเรานะครับ การไม่ตกแน่นอนครับเรื่องของความสะอาดเอ่ยเรื่องของการฆ่าเชื้อในโรงภาพยนตร์ นอกจากจะมีเรื่องการมีเจลมีอะไรต่างๆนะครับ มีการกั้น partition ต่างๆในโรงภาพยนตร์นะครับ มีการ เว้นห่างเว้นระยะห่างของลูกค้าในการซื้อ สินค้าของเราแล้วเนี่ยนะครับ อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าในโรงภาพยนตร์หลังจากที่ ปิดนะครับทำไม่มีการฉายแล้วเนี่ยทางเรามีการฆ่าเชื้ออบโอโซนทุกรอบนะครับทุกโรงนะครับระหว่างวันก็มีการฉีดการฆ่าเชื้อ ตลอดเวลานะครับอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าโรงภาพยนตร์ของเราเนี่ยปลอดเชื้ออย่างแน่นอนครับผม
สำหรับมาตรการดูแลความสะอาดและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณโดยรอบโรงภาพยนตร์ หากเป็นตู้ขายตั๋วแบบออนไลน์จะมีการติดสติกเกอร์เว้นระยะห่างในการเข้าแถวซื้อตั๋ว หนึ่ง เมตร ขณะที่เคาน์เตอร์จะมีฉากกั้นระหว่างพนักงานกับลูกค้านอกจากนี้ยังมีการเพิ่มช่องทางการซื้อตั๋ว โดยการให้บริการซื้อตั๋วออนไลน์เพื่อลดการสัมผัสระหว่างพนักงานกับลูกค้า ภายในโรงภาพยนตร์ จะมีการจัดที่นั่งห่างกันแบบแถวเว้นแถว และในแต่ละแถวจะจัดให้นั่งสองที่นั่งเว้นสองที่นั่ง มีการทำความสะอาดภายในโรงภาพยนตร์ทุกวัน ในช่วงเช้าก่อนเปิดรอบฉาย โดยจะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบละอองทุกโรงภาพยนตร์ โดยเฉพาะแถวที่ลูกค้านั่ง ส่วนในระหว่างรอบฉายก็จะมีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้ง หลังฉายภาพยนตร์จบ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี เสนอทางเลือกสร้างรายได้ฟื้นฟูหลังโควิด สิบเก้า จากการปลูกไผ่ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธิชัยจรุนเนตร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นกิจกรรมการเสนอทางเลือกอาชีพเพื่อฟื้นฟูและสร้างรายได้หลังผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลขามเปี้ยเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้การช่วยเหลือและเพิ่มทางเลือกในการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในท้องถิ่นและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทำให้รายได้ในครัวเรือนลดลงและยังเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนด้านนายสุทธิชัยจรุนเนตรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอแนวคิดการฟื้นฟูอาชีพหลังผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโครงการปลูกไผ่ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจชุมชนสามารถแปรรูปจำหน่ายในตลาดได้อย่างกว้างขวางเช่นด้านประมงอุตสาหกรรมแปรรูปเครื่องสำอางและแปรรูปเป็นเมนูอาหารที่หลากหลายผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าพร้อมที่จะส่งเสริมประชาชนให้เป็นชุมชนปลูกไผ่และหากมีจำนวนปริมาณที่เพียงพอได้เตรียมแผนในการต่อยอดทำโรงงานแปรรูปเพิ่มมูลค่าจากการปลูกไผ่และเชื่อว่าหากทำสำเร็จเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรในชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป
ภายหลังที่เกิดโรคระบาดโควิดเกิดขึ้นในประเทศเนี่ย ปรากฏว่ามีเกษตรกรได้กลับคืนถิ่นเป็นจำนวนมาก และส่วนหนึ่งเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เองมีหลายครัวเรือนที่มีรายได้ลดลง เพราะนั้นทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าเราน่าจะเข้ามาดูแลเขาอย่างไรบ้าง ในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยเราก็ได้ใช้โอกาสนะครับเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท นอกจากไปทำเรื่องโครงการเยียวยาแล้วเนี่ยเรามีเม็ดเงินอยู่ประมาณสี่แสนล้านนะครับในการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของโครงการต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาชีพเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเพราะพี่น้องส่วนใหญ่นะครับเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นโครงการไผ่เนี่ยนะครับเรามองเห็นว่าศักยภาพของไผ่เนี่ย มีประโยชน์มากมายแล้วก็สามารถที่จะทำตลาดได้อย่างกว้างขวางเพราะสามารถที่จะไปแปรรูปได้หลายอย่างนะครับนอกจากเป็นอาหารแล้วเนี่ยเรายังไปใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรม ไปใช้ในเรื่องของประมงนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่องเครื่องสำอางนะครับเรื่องของระบบดับกลิ่นต่างๆพวกนี้นะครับเพราะนั้นก็เลยคิดว่า อยากจะส่งเสริมชาวบ้านให้เกิดเป็นชุมชนปลูกไผ่ แล้วเราก็จะต่อยอดด้วยการทำเรื่องโรงงานแปรรูปนะครับเพื่อที่จะได้เพิ่มมูลค่าให้กับพวกเขาต่อไป และเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำสำเร็จตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ยก็จะสร้างรายได้นะครับให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนนะครับ
รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่พบปะสมาชิกกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน เพื่อเพิ่มพูนทักษะเทคนิควิชาการด้านการเกษตร นางสาวสุพรรษาสุขเทศรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่พบปะสมาชิกกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนประกอบด้วยอำเภอสว่างวีระวงศ์อำเภอนาจลวยอำเภอดอนมดแดงอำเภอวารินชำราบและอำเภอตระการพืชผลที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลบุงไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของนายสกลกิจวงพรหมมา รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยดีใจที่ได้พบปะกับสมาชิกกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนทั้ง สามสิบ คน โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนถือเป็นโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความรู้ความเข้าใจแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตสร้างความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ในระดับครอบครัวและชุมชน
สำหรับในวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่ดำเนินการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะคะในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดเองเราก็ได้มีการ ดำเนินโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะคะเราได้ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะนะคะ โดย ดำเนินการเริ่มแรกตามโครงการเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะแล้วก็ดำเนินการเป็นระยะระยะ นะคะที่เราดำเนินการก็มีทั้งหมด ที่ผ่านมามี ห้า ระยะนะคะระยะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะเราก็จะดำเนินการตามอำเภอต่างๆนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการซึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายของ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ภายใต้โครงการนะคะได้มา จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะเพื่อที่จะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลความรู้การพัฒนาการเกษตรแล้วก็ในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการมาศึกษาดูงานของพี่น้องเกษตรกรได้มา เรียนรู้พื้นที่จริงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้เพิ่ม พูนความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะคะเพื่อที่จะได้เพิ่มทักษะในการที่จะสามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ค่ะที่นี่ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนื่องจากว่าเดินทางมาปฏิบัติราชการที่นี่ นะคะพอลงมาแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกประทับใจแล้วก็ เห็นการดำเนินการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่นะคะทุกพื้นที่ใช้ทุกใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะไม่มีพื้นที่ว่างเปล่าที่จะ ทำให้ ว่างนะคะ ทุกอย่างเต็มไปด้วยพืชผลทางการเกษตรพวกพืชผักสวนครัว ชนิดต่างๆหลากหลายก็สามารถที่จะทำให้เขามีอาชีพมีรายได้ได้ทุกวันนะคะสามารถที่จะมีอาชีพทุกวันทั้งทั้งรายได้รายวันนะคะรายเดือนรายปีนะคะทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะคะหลังจากที่เขาปลูกไว้ บริโภคเหลือจากการบริโภคในครัวเรือนนะคะก็นำไปจำหน่ายเพื่อให้เกิดรายได้ค่ะรายได้ถือว่าเป็นกอบเป็นกำค่ะนะคะไร่หนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนบาทค่ะ
สำหรับการศึกษาดูงานในวันนี้เพื่อต้องการให้ตัวแทนกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนทั้ง สามสิบ ท่าน ได้รับโอกาสเข้ามาศึกษาหาความรู้ เพิ่มพูนทักษะเทคนิควิชาการด้านการเกษตร หลักการคิดวางแผนการผลิตเพื่อกำหนดเป็นรายได้ สาม แบบ คือรายได้แบบรายวัน รายได้แบบรายเดือน และรายได้แบบรายปี ทั้งด้านพืช สัตว์ ประมง จากผู้ปฏิบัติจริง แล้วนำไปวางแผนการผลิตพืชอาหารปลอดภัย ไว้บริโภคอย่างเพียงพอในครัวเรือนของตนเอง ให้เหมาะสมกับความต้องการและสอดคล้องกับพื้นที่ของครอบครัว และชุมชนอย่างแท้จริงต่อไป การไปศึกษาดูงานในแต่ละครั้งจะทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างคนชุมชนสามารถเกิดเครือข่ายด้านการผลิต และการตลาดในอนาคต สามารถสร้างชุมชนอยู่ดีกินดีอย่างพอเพียงต่อไปได้ นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับประธานสันนิบาตภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะวิทยากรและผู้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยตนเองซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบสองสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภาคีเครือข่ายและกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งจัดอบรมขึ้นณห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ทีมงานเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ฉีดล้างทำความสะอาดถนนสุริยาตไปจนถึงแยกถนนแจ้งสนิทเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่เกาะอยู่บนพื้นผิวถนนนายกแอนได้มีความห่วงใยและคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยของประชาชนทุกท่านและยังคงตรึงมาตรการร่วมมือร่วมใจสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและล้างมือให้สะอาดเพื่อลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหน้ากากผ้าและเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า นายกแอนห่วงใยในช่วงการเปิดภาคเรียนของน้องๆนักเรียนพร้อมทั้งให้โอวาทและปฏิบัติตนเองให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนายสุทธิชัยจรุนเนตรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นกิจกรรมการเสนอทางเลือกอาชีพเพื่อฟื้นฟูและสร้างรายได้หลังผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลขามเปี้ยเข้าร่วมกิจกรรมการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้การช่วยเหลือและเพิ่มทางเลือกในการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในท้องถิ่นและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทำให้รายได้ในครัวเรือนลดลงและยังคงเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในการทำวนเกษตรอย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมพรหมบรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งประชุมมีมติทบทวนมาตรการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางกลับจากจังหวัดระยองจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานที่จุดคัดกรองณท่าอากาศยานอุบลราชธานีสถานีขนส่งและสถานีรถไฟและกักตัวที่บ้าน สิบสี่ วันทุกรายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรวมทั้งเตรียมความพร้อมสำหรับดำเนินการโรงพยาบาลสนามให้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องทันทีหากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเห็นชอบคำสั่งจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องมาตรการควบคุมโรคและปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า และกำหนดมาตรการผ่อนคลายเพิ่มเติมตามข้อกำหนดฉบับที่ สิบสอง ออกตามความมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคล สิบเอ็ด จำพวกที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้และมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรและเห็นชอบในการขอซ่อมแซมห้องพักในศูนย์พักสังเกตอาการผู้ป่วยบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องในเพื่อรองรับการเตรียมความพร้อมยกระดับศูนย์พักสังเกตอาการผู้ป่วยบ้านยางน้อย Local State Quarantine เพื่อรองรับการอนุญาตให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ จากเหตุลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองเส้นทางครูบริเวณพื้นที่บ้านพะโละหมู่สาม ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เมื่อเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาทำให้อสทหารพรานมุจรินทร์ศรีแก้ว ชปร้อย ทพสองสองศูนย์เก้า ชกทพสองสอง ถูกระเบิดเสียชีวิตทันที อสทหารพรานมุจรินทร์ศรีแก้วมีภูมิลำเนาอยู่ที่ สองศูนย์สอง หมู่เก้า ตำบลโพนงาม อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีโดยศพผู้กล้าจะถึงจังหวัดอุบลราชธานีช่วงบ่ายวันนี้และจะมีพิธีเคลื่อนศพไปยังบ้านเกิดโดยขบวนรถยนต์จากมทบสองสองอย่างสมเกียรติขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวศรีแก้ว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเดือนมหามงคลนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง โดยกองร้อยมทบสองสอง จัดกำลังพลชุดช่างเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยจากสถานการณ์พายุโพดุลและคาจิกิ โดยการสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งราย คือนางแสงจันทร์อรัญกุบ ชุมชนวังแดง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยใช้งบประมาณของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนเบญจมมหาราชร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมสังเกตดูดาวพฤหัสบดีเข้าใกล้โลกที่สุดในรอบปี รวมทั้งบรรยายความรู้เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆกับมนุษย์ในสมัยโบราณในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ลานกิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียน ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มทบสองสอง วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดรับสมัครและคัดเลือกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง และรับรายงานตัวนักศึกษาทหารชั้นปีที่สอง และปีที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งดำเนินการรับสมัครและรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหารประจำปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ณ สนามกีฬาโรงเรียนเบญจมมหาราช จำนวน เจ็ด สถานศึกษา โดยมียอดจำนวนในแต่ละรายการดังนี้ ยอดผู้สมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง จำนวน สองร้อยสิบเอ็ด นาย ยอดผู้มารายงานตัวชั้นปีที่ สอง จำนวน สามร้อยยี่สิบสอง นาย ยอดผู้มารายงานตัวชั้นปีที่ สาม จำนวน สองร้อยหกสิบสอง นาย ยอดผู้สมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง เฉพาะโรงเรียนเบญจมมหาราช คัดเลือกได้ชายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นาย หญิง ศูนย์ นาย ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันกันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมัน ดีเซล ยี่สิบสอง บาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มา ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ